รีวิว สี่ ปี สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติจีนมกรุงเทพ ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเรียนได้ไหมพร้อมโอกาสเรียนจบภายใน สาม ปีครึ่ง save คลิปนี้เก็บไว้แล้วไปดูกัน ปี หนึ่ง เรียนรู้พื้นฐานและสร้างความเข้าใจโครงสร้างภาษาสำหรับปีแรกใครไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกลัว พอจะได้ฝึกครบทุกทักษะ ฟัง พูด อ่านเขียน ตั้งแต่ระดับต้นไปจนถึงระดับกลาง พร้อมฝึก present เป็นภาษาจีนขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้น้องๆยังสามารถเลือก track ได้ตามความสนใจทั้งหมด สาม track ด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง การตลาดดิจิทัลจีน สอง การค้าระหว่างประเทศจีน สาม การตลาดการท่องเที่ยวสำหรับลูกค้าจีนค่ะ ปี สอง upskill ภาษาขั้นสูง เป๊ะทุกไวยากรณ์ ปีนี้จะได้ upskill ภาษาด้วยการเรียนรู้ภาษาจีนขั้นสูง ฝึกวิเคราะห์ อ่านจับใจความ แสดงความคิดเห็น บรรยายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรม และประเด็นปัจจุบันที่เกี่ยวกับจีน รวมถึงเรียนรู้ไวยากรณ์จีนเพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้เสริมความรู้ด้านธุรกิจที่เกี่ยวกับจีน เพื่อสานต่อในงานที่เกี่ยวข้อง พิเศษสุดๆ น้องๆ สามารถเรียนจบภายใน สาม ปีครึ่ง ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนแบบปกติ สาม ปีครึ่ง หรือเลือกเรียนโครงการ สองบวกสอง เรียนที่ไทย สอง ปี เรียนที่ประเทศจีน สอง ปีค่ะ ปี สาม มองทะลุทุกธุรกิจ พร้อมเตรียมสอบ เอช เอส เค ปีนี้จะได้เรียนรู้ด้านธุรกิจจีนแบบจัดเต็ม ฝึกเจรจาต่อรอง เสนอราคาสินค้า การทำสัญญา รวมถึงการเรียนรู้วัฒนธรรมและมารยาทในการทำธุรกิจ นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมด้านภาษาจีนสำหรับการสอบ เอช เอส เค อีกด้วย ปี สี่ เก็บตก skill สุดโปรก่อนทำงานจริง ฝึกการแปลภาษาและการเป็นล่ามเพื่อธุรกิจจีน พร้อมฝึกการคิดวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็นในประเด็นสำคัญ และข่าวสารที่เกี่ยวกับสถานการณ์จีนในปัจจุบันค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจในสาขานี้สามารถเช็คข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช รีบสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ